สวัสดีค่ะนักเรียนวันนี้นะคะมาพบกับครูแจมนะคะ ครูสารพีเพชรศรีในรายวิชาเทคโนโลยีวิทยาการคำนวณชั้นประถมศึกษาปีที่ห้านะคะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะเราจะมาเรียน กันเรื่องเรียนรู้แหล่งข้อมูลนะคะ แหล่งข้อมูลนะคะก็จะเป็นต้นกำเนิดของข้อมูลต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็น หนังสือนะคะ อินเทอร์เน็ตนะคะ บุคคล ในที่นี้ครูแจมขอยกตัวอย่างบุคลากรทางการแพทย์นะคะ หรือคุณหมอนะคะ คุณครูนะคะ และก็สถานที่ต่างๆนะคะ ที่สามารถให้ข้อมูลแก่เราได้นะคะ เช่นพิพิธภัณฑ์ และก็แหล่งท่องเที่ยวต่างๆนะคะ ทีนี้แหล่งข้อมูลของเราก็จะแบ่งออกเป็นทั้งหมดสองประเภทนะคะ เดี๋ยวดูประเภทแรก ประเภทที่หนึ่ง แหล่งข้อมูลปฐมภูมินะคะ นักเรียนอ่านตามครูนะคะ ปฐมภูมินะคะ แหล่งข้อมูลปฐมภูมินะคะ ก็เป็นแหล่งข้อมูลที่ให้ข้อมูลโดยตรงกับผู้รับข้อมูลนะคะ โดยอาจจะเกิดจากการพบเห็นสิ่งต่างๆนะคะ หรือจากการสังเกตการทดลองนะคะ รวมไปถึงการสำรวจข้อมูลต่างๆด้วยตนเองนะคะ ทีนี้มาดูตัวอย่างนะคะ ครูแจมจะขอยกตัวอย่างการหาข้อมูลจากแหล่งข้อมูลปฐมภูมินะคะ ในตัวอย่างได้กล่าวไว้ว่าโป้ต้องการทราบข้อมูลจำนวนของเพื่อนๆในห้องเรียนที่มาโรงเรียนโดยรถโรงเรียนโป้จึงใช้วิธีการสอบถามเพื่อนในห้องเรียนทีละคนนะคะ ทีนี้จากตัวอย่างนี้นะคะ ครูแจมจะขออธิบายก็คือโป้เนี่ยต้องการที่จะทราบว่าใครมาโรงเรียนโดยรถโรงเรียนบ้างนะคะ โป้ก็จะใช้วิธีการสอบถามเพื่อนทีละคนนะคะ และทีนี้โป้ก็จะมีการบันทึกเก็บรวบรวมข้อมูลโดยการจดบันทึกอาจจะลงในสมุดนะคะ ค่ะทีนี้มาดูแหล่งข้อมูลที่สองนะคะ ก็เป็นแหล่งข้อมูลทุติยภูมินะคะ นักเรียนอ่านตามครูนะคะ ทุติยภูมินะคะ ทีนี้แหล่งข้อมูลทุติยภูมิเป็นแหล่งข้อมูลที่ได้จากการนำข้อมูลที่มีผู้รวบรวมไว้อย่างเป็นระบบนะคะ มาใช้ทันที โดยไม่ได้ลงมือเก็บข้อมูลด้วยตนเองนะคะ เช่น ข้อมูลจากหนังสือนะคะ ข้อมูลจากอินเทอร์เน็ตนะคะ และก็ข้อมูลจากโทรทัศน์เป็นต้นนะคะ ทีนี้ครูแจมขอยกตัวอย่างการหาข้อมูลจากแหล่งข้อมูลทุติยภูมินะคะ ในตัวอย่างได้กล่าวไว้ว่าโปและปูต้องการทำรายงานส่งคุณครูเรื่องการดำรงชีวิตของสัตว์นะคะ ทีนี้ทั้งสองคนก็จึงชวนกันมาดูสารคดีเกี่ยวกับการดำรงชีวิตของสัตว์นะคะ จะสังเกตเห็นไหมคะว่าจากตัวอย่างนี้นะคะ เขาไม่ได้เก็บรวบรวมข้อมูลด้วยตนเอง แต่ดูจากสารคดีทางโทรทัศน์ ซึ่งมีการเก็บรวบรวมข้อมูลเอาไว้แล้วนะคะ ค่ะ ทีนี้เมื่อเด็กๆเข้าใจแหล่งข้อมูลแล้วนะคะ ทบทวนอีกครั้งนะคะ แหล่งข้อมูลมีทั้งหมดสองประเภทนะคะ ประเภทที่หนึ่ง แหล่งข้อมูลปฐมภูมินะคะ แหล่งข้อมูลที่สองนะคะ แหล่งข้อมูลทุติยภูมินะคะ ทีนี้เด็กๆมาช่วยครูแจมทำกิจกรรมฝึกทักษะคอมไซนะคะ เด็กๆดูภาพทั้งหมดสี่ภาพนะคะ ที่เขาให้มาแล้วเรามาช่วยกันตอบว่าแต่ละภาพเป็นแหล่งข้อมูลประเภทใดนะคะ ทีนี้มาดูข้อหนึ่งนะคะ เดี๋ยวข้อ ข้อหนึ่งนะคะ เป็นแหล่งข้อมูลประเภทใดคะ อ่า เก่งมากค่ะ เป็นแหล่งข้อมูลทุติยภูมินะคะ เพราะว่าไม่ได้เก็บรวบรวมข้อมูลด้วยตนเอง แต่ศึกษาเพิ่มเติมจาก จากอะไรคะ จากอินเทอร์เน็ต ใช่ค่ะ ข้อมูลที่สองนะคะ ก็เป็นแหล่งข้อมูลทุติยภูมินะคะ ก็เป็นการศึกษาข้อมูลจากหนังสือนะคะ ในที่นี้น่าจะเป็นหนังสือพิมพ์นะคะ ข้อสามนะคะ เก่งมากค่ะ เป็นแหล่งข้อมูลปฐมภูมินะคะ ก็คือเป็นการศึกษาข้อมูลเก็บรวบรวมข้อมูลด้วยตนเองนะคะ ข้อสุดท้ายนะคะ ข้อสี่ ใช่ค่ะ เป็นแหล่งข้อมูลปฐมภูมินะคะ เพราะว่าผู้ได้รับข้อมูลได้อยู่ในเหตุการณ์จริง นั่นก็คือเหตุการณ์ที่รถชนกันนะคะ เด็กผู้หญิงได้เห็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจริงด้วยตนเองนะคะ เราจะเรียกว่าเป็นแหล่งข้อมูลปฐมภูมินะคะ ทีนี้การรวบรวมข้อมูลนะคะ การรวบรวมข้อมูลมีทั้งหมด ห้า ขั้นตอนนะคะ ซึ่งเป็นการดำเนินด้วยวิธีการต่างๆ เพื่อให้ได้ข้อมูลมานะคะ ก็คือข้อหนึ่งนะคะ การกำหนดวัตถุประสงค์และความต้องการของสิ่งที่สนใจนะคะ ข้อสอง การวางแผนและพิจารณาเลือกแหล่งข้อมูลนะคะ ข้อที่สาม การ การกำหนดวิธีการรวบรวมข้อมูลนะคะ ข้อที่สี่ การค้นหาและรวบรวมข้อมูลนะคะ และก็ขั้นตอนสุดท้ายนะคะ ก็เป็นขั้นตอนที่ห้า การสรุปผลของข้อมูลนะคะ อ่า ทีนี้มาดูขั้นตอนแรกนะคะ ขั้นตอนการกำหนดวัตถุประสงค์และความต้องการของสิ่งที่สนใจนะคะ ก็คือในขั้นตอนนี้นะคะ ขั้นตอนที่หนึ่ง ก็จะเป็นขั้นตอนแรกที่เราควรปฏิบัติก่อนการเริ่มการเก็บรวบรวมข้อมูลนะคะ ก็คือเราจะต้องมีการกำหนดวัตถุประสงค์ เพื่อเป็นการกำหนดวัตถุประสงค์และขอบข่ายของข้อมูลที่ต้องการค้นหานะคะ ว่าเราต้องการที่จะเก็บรวบรวมข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องอะไรบ้างนะคะ เดี๋ยวครูจะยกตัวอย่างเช่น ถ้านักเรียนสนใจจะศึกษาข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องพืชนะคะ นักเรียนก็อาจจะมีการกำหนดขอบข่ายหรือหัวข้อที่นักเรียนต้องการจะศึกษาเช่น ส่วนประกอบของพืชนะคะ การเจริญเติบโตของพืช หรือการสืบพันธุ์ของพืชเป็นต้นนะคะ ค่ะ การเก็บรวบรวมข้อมูลข้อที่สองนะคะ ก็จะเป็นการวางแผนและพิจารณาเลือกแหล่งของข้อมูลนะคะ นักเรียนนะคะจะต้องทำการวิเคราะห์ว่ามีแหล่งข้อมูลใดบ้าง ที่มีข้อมูลที่ต้องการอยู่นะคะ โดยจะเลือกจากแหล่งข้อมูลที่มีความน่าเชื่อถือ เช่น บุคคลหรือบุคลากรที่เกี่ยวข้องโดยตรงนะคะ สถานที่สำคัญทางประวัติศาสตร์นะคะ หรือเหตุการณ์ที่ตนเองได้เข้าร่วมโดยตรงนะคะ อ่า ต่อไปนะคะ ก็เป็นการเก็บรวบรวมข้อมูลข้อที่สามนะคะ ก็เป็นการกำหนดวิธีการรวบรวมข้อมูลนะคะ ทีนี้สิ่งที่นักเรียนจะต้องทำในขั้นตอนนี้ก็คือนักเรียนจะต้องวิเคราะห์ว่า จากข้อที่หนึ่งและข้อที่สองนะคะ นักเรียนก็จะมาวิเคราะห์และพิจารณาว่านักเรียนจะเลือกวิธีการเก็บข้อมูลใดให้เหมาะสมกับหัวข้อของเราที่ต้องการจะศึกษานะคะ ซึ่งเป็นการเลือกวิธีการที่จะเก็บรวบรวมข้อมูลนะคะ สามารถแบ่งได้เป็น สี่ วิธีดังนี้นะคะ ข้อหนึ่ง การสังเกต สำรวจและจดบันทึกนะคะ จากข้อนี้ก็จะมีการสังเกตนะคะ แล้วก็สำรวจด้วยตนเอง แล้วก็จดบันทึกข้อมูลด้วยตนเองนะคะ ข้อที่สอง อาจจะเก็บ ในรูปแบบของการสอบถาม หรือการสัมภาษณ์ผู้ที่เกี่ยวข้องโดยตรงนะคะ ข้อที่สาม การสำรวจอาจจะใช้โดยใช้แบบสำรวจหรือแบบสอบถามนะคะ แล้วก็ข้อสุดท้ายนะคะ ก็จะเป็นการรวบรวมข้อมูลจากเอกสาร หรือข้อมูลที่ผู้อื่นรวบรวมเอาไว้แล้วนะคะ นักเรียนก็สามารถเลือกรูปแบบที่เหมาะสมกับหัวข้อของตัวเองได้เลยนะคะ ต่อไปขั้นตอนที่สี่นะคะ ก็เป็นค่ะขั้นตอนการค้นหาและรวบรวมข้อมูลนะคะ ขั้นตอนนี้ก็จะเป็นการดำเนินการรวบรวมข้อมูลตามที่เราได้วางแผนเอาไว้แล้วนะคะ การลงมือปฏิบัติเพื่อให้ได้ข้อมูลมานั่นเองนะคะ นี่ก็จะเป็นรูปภาพตัวอย่างนะคะ ก็จะเป็นการไปศึกษาด้วยตนเอง การค้นคว้าด้วยตัวเองนะคะ ทีนี้มาดูขั้นตอนสุดท้ายนะคะ ขั้นตอนสุดท้ายเมื่อนักเรียนได้ข้อมูลมาแล้วนะคะ ก็จะเข้าสู่ขั้นตอนการสรุปผลของข้อมูลนะคะ การสรุปผลของข้อมูลที่รวบรวมไว้ เช่น นำมาบันทึกลงตารางเพื่อเปรียบเทียบและเรียงลำดับข้อมูลนะคะ โดยข้อมูลที่ผ่านกระบวนการจัดกระทำแล้ว ได้ผลลัพธ์ที่สามารถนำไปใช้ประโยชน์ได้ เรียกว่าสารสนเทศนะคะะทีนี้ครูแจมจะขออธิบายคร่าวๆนะคะ ก็คือ ข้อมูลที่ผ่านการ เก็บรวบรวมข้อมูล เรียบเรียงข้อมูลนะคะ ที่ผ่านการประมวลผลของข้อมูลแล้ว สามารถนำไปใช้ประโยชน์ได้ เราจะเรียกข้อมูลประเภทนั้นว่า ข้อมูลสารสนเทศนะคะ ทีนี้การนำเสนอข้อมูลก็จะมีหลายรูปแบบนะคะ เช่น การพูดรายงานหรือนำเสนอหน้าชั้นเรียนนะคะ หรือการจัดป้ายนิเทศเป็นต้นนะคะ ค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ นักเรียน มีความเข้าใจเกี่ยวกับแหล่งข้อมูลและการเก็บข้อมูลและการเก็บรวบรวมข้อมูลมากน้อยเพียงใดคะ นะคะสำหรับวันนี้นะคะ ครูก็ขอฝากให้นักเรียนไปทบทวนด้วยตนเองนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าสำหรับวันนี้ครูขอกล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีค่ะ